เว้นมาเร็วเล่นเปล่า
อ้อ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 น่ากลัวจังเลยฉันจะกลัวฉันจะ
NaKaMa.
นี่อุ้ยเอามาแล้วผมจะไม่แพ้ใคร
เชียร์1-3เขาประกาศ9แล้วว่ะ
จะไม่แพ้ใครเพราะผมมี Sunfire Case
ผมจะไม่แพ้ใคร คมดาบเพชรฆาตอันนี้ก็ต้องออกไอจูเก่าเหมือนเดิมป่ะเดกา
เอ้ยของ ทุกอันออกไอจูเก่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้ ขอทิทนา
The battle is the first
นอมซิลกี้อ่ะผมรอนอมซิลกี้อยู่เนี่ยไม่ให้โอกาสจะได้เห็นกบกิวอีกไหมนี่ไงรอบนี้อาจจะได้เห็นนะถ้าทิทนามาเทิร์นหน้าได้อยู่นะหาถ้วยเฮียอะไรข้างๆกูแดนเบล2อันนะ ไอเทมการเดียน
เห
ลูเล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  ตัวอะไรครับบอยลูเลลูเล ลูเลลูเลลูเลลูเดี๋ยวบอยอย่าเล่นลิ้น อันนี้อยากชนะซื้อเอท็อกอะไม่ไรแพ้ขายเซนนาก็ได้
จริง
เคยได้เอท็อก บอลเลือดเยอะเกิน ขอแบ่งเลือดหน่อย เยี่ยสองอารักขาแล้วก็หนึ่งซันไฟต้นเกมนี้แม่งแบบ ชนะไปเลยไอ้สัตว์โลอย่างเยอะไอ้สัตว์แล้วก็โดนซันไฟเผาไปเรื่อยเผาไปไงเผาไปไง
ได้ยินด้วย
<laughs>
ได้ยินด้วยเหรอถามจริง
โคตรชัดเลยอ่ะ
เนี่ยไม่คนอื่นตัดอย่างที่ผมบอกเออไม่คนอื่นตัดไปกูไม่ตัดสุดยอดกูเก่ง
ไม่ผมเก่งมากเหรอ
เออไม่พี่อะไม่พี่ซื้อให้กูอะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ผมเก่งมากบายครับบุมผมยังชนะอย่างต่อเนื่องทิทนาไม่มาวะนอมซี่โตช้าสวัสดีคุณคี วีอ่านว่าเฮียอะไรวะสวัสดีครับ ขำอะไรอ่ะ
พี่อ่าน ก็ชื่อเขาสะกดยังไงวะนะ
คีวีน่าจะกีวีอ่ะคีวีคีวี
แต่พี่อ่านแบบ
อ่านแบบอะไรนะ
อ่านแบบคาร์บอยอ่ะ
อ่านแบบลิเลียอ่านแบบลิเลีย
พี่เลียผมบอกแล้วผมพี่อ่านแบบคาร์บอย
เอ้ยคนนี้มันนอมซี่เหมือนกับเราเลยแต่เธอนี้มึงอัปเกรดดาวมาตบกูปะเนี่ยยาโอ้วินแตกกูแต่เฮ้ยโอเคชนะเหมือนเดิม
โคตรโดนลีซินเตะคอหักเลยว่ะเฮียเฮีย
บนนอมซี่พี่ไม่มีถ้วยไอ้เหี้ยพี่ไม่ชอบนอมซี่ธงเลยมันกาก
ก็หยิบดิน้ำตา
ไม่มีตาเวทโว้ยเอาอะไรเนี่ย
แล้วพี่เอาอะไรได้ของกูผมได้ของกันเลย
เอาดาบ
<laughs> ผมได้ทั้งสองอันเลยเพราะผมยังไม่มีของ damage ที่อะไรทั้งนั้นอะผมก็เลือกทีละอย่าง
เจ้าธงยี่อะไรก็โตแคทบอยแม่งยืนเหมือนทับไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ยี่ที่กูมองไอ้ที่แม่งทับไปแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่ติ้งสักทีวะมาแล้วนอมซี่ธงผม
ซี่ไงซี่ไง
ซี่ อย่าเจ็บคอจริงได้สัตว์ พี่จะเล่นกบเหรอไม่รู้ครับรอตัวละครมาจริงนี้ก็ถือว่ามาช้าอยู่นะทิทนายังไม่มาเลยหน้ามาถ้าทิน่ามาไวไอ้ skill นอมซี่มันจะแรงครับ 100% ตอนนี้ยังเบาอยู่เลยนี่ไงทิน่ามาแล้ว มาผมแรงแล้วผมแรงแล้ว ที่เราไปเลย บอยพี่ได้ทิศนาแล้ว
เก่งเก่ง
ได้เวลาเลี้ยงกบ คนไฟแต่มันนอมซี่เฉียงไปโดน2ตัวหลังด้วย สวยมากนอมซี่ ไม่ผิดหวังไอ้สัตว์
พี่วางผิดมุมไง
<laughs> เฮ้ยอุ้ยโว้ยเอ้ยมีสแต็กกู ไฮเมอร์แค่ไฮเมอร์เรา2ดาว สีทอง ตัง เคิร์ฟไปกันเหรอเคิร์ฟเยอะจัง เซจู2ดาว เซจาวพี่2ดูอ่ะ
เก่งเก่ง
ก็เข้ามาโหแล้วมุมนี้นี่ซิน เตะล้มหมดไปเนี่ย โอ้ย <laughs> สัตว์เลย เตะเฉียงโดนก็ตายกันหมด โอเค
เฮ้ยโอเว่นมา
เอา ชื่อน้องก็พุนมาดิ
<coughs>
เล่นมาเร็วเล่นเปล่า
อ๋อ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 น่ากลัวจังเลยฉันจะกลัวฉันจะกลัวหรือเปล่าที่ทิ้งจะตายจะทิ้งจะด่าตาเชย
อะไรก็แบบจัดเชยคืออะไร
อ๋ออ๋อ
ไม่เดี๋ยวกลับไปก็แต่กัดเชยเมื่อกี้คืออะไร
อ๋อ มันเป็นแบบว่าสำเนียงไงจะทิ้งกินยาตาเชย มันเป็นแบบสำเนียงร็อก you know rock and roll
ไม่รู้
I don't know ดิใช่
เออเกมที่ผมจะเล่นก็คือ Minecraft จะบอยเล่น Minecraft ปะ
จริงจริง
เล่นมาเล่นมา
เล่นเล่นเล่นเอาเรียนเล่น
เล่นแบบไหนดีวะแบบมอดหรือว่าเล่นธรรมดา
เขาบ
เป็นธรรมดาเนี่ยแหละ
อกภาษาคาราโอเกะเหรอครับถ้ามึงพี่
เล่นมอดเล่นมอดอะไรอีกอะ
ไม่รู้ดิ
ไอ้เหี้ยคอมมึงก็จะระเบิดคอมกูก็จะระเบิดไอ้เหี้ยจะเล่นมอดที่อะไรอะ
มี อะไร
<laughs>
สัตว์เอ้ย
เอาความจริงมาพูดอ่ะ
วาง TNT สัก3 ล้านอันแบบ test คอมว่าแบบคอมแรงเปล่า
คอมแรงมากเป่าแล้วว่าพี่หยิบไอเทมออนมาได้ขวานมา Obsidian Cleaver พิวพิวพิว
จริง
พิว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 เอ้ยจริงเราเล่นนอมซี่เราก็โลเวล6ป่ะหาทิทนากับทวิต3ดาวอะไรเงี้ยป่ะ
มันจะ late game มันจะไม่ไหวไง
เอารีบปั้นนอมซี่ให้มัน4 ดาวไง
เล่นคอม เล่นคอมมันดูเก่งแต่รีดแต่รีดคอมมันเก่งกว่าไงรีดคอมแบบขึ้นแปดแล้วเอาคอมครบมันน่าจะเก่งกว่าเพราะมันก็สี่ดาว
ฮะเบิ ม
ลองเลยพี่ลองเลย
วายมี
พี่ถามก็พี่อยากรู้ว่าก็ผมก็บอกมาแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นกันอ่ะเหมือนพี่โลยูหกอ่ะมันไม่เหมือนเอสเรียนะเว้ยที่แบบได้มาแล้วชนะ
เอาก็นอมซี่4ดาวไวคนแรง
ไม่ไม่ผมว่าไม่ชนะ
ฮับเบิม นอมซี่ผม2ดาวแล้วไอตัวเลี้ยงนอมซี่แม่งมี2ดาวอยู่ตัวเดียวแล้ว Statikk Shiv กับขวานนี่ต้องไปอยู่ที่ใครวะทารอนเหรอทารอน Statikk Shiv อะ Statikk Shiv Statikk Shiv Obsidian Cleaver นี่แม่ง overall มากนะ
อืม
เป็นทั้ง sheep เป็นทั้งเจาะเกาะเป็นทั้ง Giant ได้ปะอาจจะไม่ถึง Giant Slayer แต่ก็ overall อยู่ดิอันนี้เป็นกัน สองธงแม่งไอ้เหี้ยทวิตก็เจาะเกาะนะพี่ทวิตมันเจาะตอนโยนขวดอะดิ
ไอเลือดร้อยเขาสโลโลไอ้นี่สโลโล
เอท็อก
เออโลโลเขาเรียกชิปเมอร์สโลโลชิปเมอร์
3 ดาวแล้วนะ ได้ไซเฟนอะไซเฟนผมไม่มีบัตรเติร์ดอะเด็กก็ซื้อไว้ก่อนอยู่ดีป่ะตัวมันแวลูไอ้เหี้ย เพราะไซเว่นก็ใส่นี่ได้ Obsidian Cleaver เมื่อกี้หาเฮล เอ้าไอพีมันไปไซเฟนนี่หว่ามันมีบัตรเตอร์ไซเฟนแล้ว
มันใส่บัตรเตอร์ชิ้นแรกไงก็ต้องเล่น
แต่มันโดน Obsidian Cleaver ผมยิงไงนี่ไงเรียบร้อยล้มไปเลยไอพีมันเป็นเจดอะแต่ว่าไม่ได้น้าเขียวมันเอาน้ำม่วงมาลงแทนแต่บอร์ดข้างๆมันคือเจดเลยทอมซี่สีดาวแปลงร่างมาเป็นตัวอะไรครับเป็นตัว5ดาวครับเลยครับต้องการเฮียมันก็จะได้เลือดกับ AP เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงทอมซี่เขาเล่นอะไรมั่งอันนี้พุก็คือไอคาบึมอันนี้ลีซินเอสเรียว3ชีฟคืออะไรวะนี่ชิมเมอร์เอ้ยชิมเมอร์มี2คนวะแล้วก็น้าเขียวอ้าวไอพีเจอน้าเขียวแล้วเวล6บอยพี่สู้ชิมเมอร์ไม่ได้ซาร์ไอทอกมัน
เสีย มันมี
ตีไม่ตายควายถึกเกิน เอ้าแล้วลูกกูรวม2ดาวข้างล่าง คนตีนปะกูถามจริง แล้วข้างบนก็คือไม่2ไอ้เหี้ยแล้วคือลูลูกูถือธงอยู่ก็คือผมต้องหาลูลู3ดาวว่างั้นเถอะ เรามีซีซีหลอดอีกอันตันไฟอีกอัน
นี่ไงคนใช้ผู้เชี่ย
เตจ้าเหรอไอ้เหี้ยมาแล้ววะ
จริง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 
ของจริงว่ะ พิวอ่ะ โอ้ย โอ้โหดูข้างหลัง <laughs> โอ้ยเบาเบาไอ้เหี้ยเบายี่กับตาย
เดี๋ยวต้องโลเอาต้องเปลี่ยนต้องเล่นคอมต้อง
เช่แม่งมีหมาสอง <laughs> อ่อนสองคือเลยวะน่ะ
7โลหมดไงโอ้โห
กิวอ่ะต้องกิวอ่ะ
โอ้โห
ไซเฟนกิวป่ะคนดูบอยได้อะไรมาวะให้ชอบ
ไอเฮนช็อปไง กูโลแล้ว <laughs> กูอัพเวลดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงตัวเพิ่มเดี๋ยวต้องลงจิงให้มันเป็นปูห้าเหมือนเดิม
รู้จัก ไส้เฟ้นกิวป่ะไส้เฟ้นกิว
ไส้ยังไงไส้ยังไง
สายที่ขวาที่สายที่ขวาอะไรนะ ไฮเอ็นแสงไฮเอ็น ต้านซีซีไฮเอ็นไฮเอ็น 3คนกันบอย3คน
Everything is high end
<laughs> ไอ้เหี้ยไฮเอ็น3คนอะ
จริงๆอยากจริงก็มีต้านซีซีแต่ผมก็คิดไอ้ที่ high end ก็ต้อง value กว่าป่าวะเพราะเลือดผมยังเยอะอยู่อะ ผมลืมไปเลยนะเว้ยว่าตัวผมเองหยิบไอ้ทีนี่ไททันอันหนึ่งมาเนี่ยเฮียผมลืมสนิทเลยเนี่ยเฮียหันไปดูเลือดอ้าวเฮียเลือดกูเยอะแล้วกูรีบนี่ทำไมรีบโลทำไมเออ
เลือดยัง top four อยู่เลย เลือดยังชิวอยู่เลย
ก็คิด ลืมไปเชี่ยปกติชอบไม่เลือกทีนี่ไททันไง
ไฮเอ็นซัดไป3คนครับผมว่าผมเจอชิโอยูแล้วอยู่ที่ว่าใคร <laughs> อยู่ที่ว่าใครจะควักชิโอยูมาก่อนตอนนี้ไอ้ไม่ชิโอยูเอาชินพูดผิดใครจะควักเอาชินมาก่อนนะครับ
ควั กออกมาเลย
ไม้ตายก้นหีบเอาชิน
ควักออกมาเป็นก้อนอะ
นี่ผมหา3ธงเนี่ยอยากโยนว่ะไหวแล้ว เรามี2แจนเบลอะ3ธงไหม อันนี้ลงซาย่าป่ะซาย่าแทนเซนนาแล้วก็เป็นซาย่ากิวไปเลยหมายถึงซาย่าใส่กิวอะใส่ตากิวอะ กิวเราเหลือทารอนนะครับแต่เราก็จะไม่ได้เลดวินจากซายาอ๋อไม่เป็นไรซายาใส่ตากิวมันมีดูดเลือด ใส่โอมิแวมได้ตาใส่ตากิวได้โอมิแวมคนเดียวหรอครับได้ทั้งตี้อยู่แล้วครับแต่แค่ว่าคนที่ใส่ตากิวอ่ะมันจะได้คูณครับให้ไซเฟนเหรอครับทบไซเฟนไม่ได้เล่นไม่มีบัตรเทอร์เตอร์เลยเล่นไซเฟนไงเว้ยแค่บาทว่ะบาทน้ำตาแค่บอยบาทน้ำตาผสมกันอะไรผสมกันอะไร เอาไปแล้ว
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นว่าผมยังไม่มีทวิตเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยหนูท่อกูหายไปไหนวะ Where the fucking my หนูท่อ
เหี้ยกิวพี่มันมีมังกรตัวม่วงด้วยวะ
<laughs> ลงไปไม่มีตัวลงโอ้ทารอน2
กูไม่รู้ กูควักก่อนกูควักจริงลงไปก่อน
จริงๆเราลงเชนก็ได้เลดวิงนะก็เป็นไซยากิวครับเอานอมซี่ออก <laughs> ตอนนี้เอานอมซี่ออกกูก็เป็นไซยากิวแล้วนะ ก็คือไซยาเอานอมซี่ออกก็เป็นไซยากิวโง่ๆทารอนปกติเหมือนเดิม โอ้ลงไซยากิวเหมือนเดิมปะง่ายกว่าว่าผมว่าเอาลูลูออกไซยากิว6ได้แล้วนะไอ้สัสไม่เนี่ยขาดคนหนึ่งขาดบาทขาดนอนบาทนอนตัวอี้มาไซยากิวอัปเกรด
ขึ้น9ลงมิลาดเพิ่มดีกว่าให้มันมีคลิกให้มันแรงกว่านี้อีก เออว่าภูมันติดขี่ได้ปะ
ไม่มั่นใจครับ
<laughs> ต้องดูอ่ะ ที่จะขี่ได้อย่างโก
ในนี้คือเราเอาฝึกมังกรออกไปตัวหนึ่งนะเป็นฝึก2ไหนๆเราก็ฝึกมาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ขี่ไม่ได้เห็นละมันไม่มีขี่
ไม่ดิผมต้องลงเชนดิแต่มันก็ดูได้ดูเรื่องเหมือนเดิมอันนี้ก็คือขึ้น9หรือไม่ก็เอาลูลูออกเอาเชนลงแค่นั้นเองหาบัตเตอร์ครับผมอยากได้บัตเตอร์ทารอนมากๆมากๆถึงมากที่สุดหรือไม่ก็ฮอตครับ IE ไม่ได้อะ ดาบไม่มีต้านเวทอีกแต่มีตีทิ้ง ดาบไม่มีต้านเวท เนี่ยฮอตคุณซูอันนี้ได้ ฮอช คุณซูใส่ซายาได้ถ้าซายา2ดาวเปลี่ยนของได้เอากิวเอาตาสัญลักษณ์กิวออกจากซายา ซายามันตายไปแล้ววะ คุณซูเดี๋ยวไว้รอเปลี่ยนครับไม่ก็คุณซูทารอนไปเลยก็ได้ไม่ก็รอเปลี่ยนเหมือนซายา2ดาวเงี้ยเราก็ซายาตัวใหม่ลงแล้วก็ใส่คุณซูชีฟขวานก็ขายไลท์ไปเลยปะเลือดเราเยอะไงเราก็ขึ้น9ได้ขายไลท์ไปเลยรอ9ครับเหลือแค่ตัว4 บาทที่ไม่2ดาว
พี่เขาเจอชิ พี่เขาเจอชิโอยูเร็วเขาไม่เจอเพิ่มอีกเลย
ให้ผมจบความอะไรเนี่ยตอนนี้
ก็ถึงเดจาผู5เดจาจริงน่าจะต้องลดพูแหละเพราะว่า แถวหน้ามันบางไปหน่อย
เฮ้ย ผู้ห้ามันแรง
มันบางข้างหน้า
เราจะถึกไปทำไมในเมื่อ damage เราเยอะ
มันไม่ใช่มันตีช้าไปหน่อยนี่มีคิวซูชิ้นเดียวมันช้าไปหน่อย
เชี่ยชิมเมอร์เขาเวล9ไปแล้ววะเขาเลี้ยงเลือดมาโคตรดีก็คือมีแค่แอท็อก3ดาวตัวเดียวนอกนั้นก็เล่นอย่างอื่น
ทำเคส เป็นไดมอนด์แฮนด์ได้แหละยื้อได้
เนี่ยมีคนเปิดตัวเอาชินมาแล้ว เชี่ยโซอี้3ทีบอดฟัก
ไพ่2ดาวแล้วคนที่คนหนึ่งกับไพ่2ดาวแล้วนะ
โอ้ย ทารอนตัด unit หน่อยโอเค เยี่ยนี่นอมซี่เอา โอ้โอ้โอ้ <laughs> เราก็จวดไล่หัวหม่งแทะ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 ขึ้น9ได้อยู่ดีครับเลือดเราเยอะมากเราเยอะมากกูนายไม่ก็ตอนนี้เอาไลท์ออกอะเอาเลดวิงไปเพิ่มไลท์ก็เก็บไว้เล่นกิว6ไอพีมันชิวอยู่ไม่2ด้วยดาวเดียว
ดวง เจอดวงเจอเร็วแต่ว่าดวงไม่2ดาว
ตีมันสายา นี่ไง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 เหี้ยไพ่ไออีตัวเก่าเดมอนแฮนนี่โคตรน่ากลัวเลยปกติไพ่มันจะตายง่ายไงแม่งเสือกมีไดมอนแฮนนี่น่ากลัวชีพหายนี่เป็นลิมครับลิม2ดาวลิม2ดาวเราขึ้น9เลือดเราเลี้ยงมาดี ชิวชิวขอแต้มหน่อยนอมซี่พี่4ดาวแล้วบึ้มอบอวบอบอวบตรงนี้ เชียร์ไป2ดาวแล้วน่ากลัวบ้า
มีไพ่2ดาว2คนแล้วนะไอโนคอนโทรลก็ไพ่ 2ดาวป่ะใช่
น่ากลัวมากอ๋อยคนก็ชิมเมอร์เหมือนกันใช่ไหมชิมเมอร์เวล8
โนคอนโทรลก็ไพ่2ดาว
อีกคนนึงจะตายแล้วนี่ชิมเมอร์เท่าไหร่วะ ชิม8ชิม8
ผมมีแค่40เพราะอะไรรอคนอื่นตาย
เฮียอะไรไป2ดาวคนเนี้ยที่หนึ่งอะ
ไม่หรอก
ทารอน2ดาวด้วยโอ้โหหายไปเลยสัตว์
ผมเจอตัวปลอมเขาด้วย
เขามีอันนั้นปะไทยมังกร มีนี่หว่ามีไซรัส เยี่ยรอครับเราแค่รอเรารออะไรตอนนี้เรารออะไร รอคนอื่นตายเฮีย
จริงจริงเจ๊เลือด27โอชิน2ดาวแล้ว
แบม กิว6เลสกึมนอมซี่หายไปแล้วเฮียลาก่อนแล้วก็เปลี่ยนลูลูได้ครับเอาอะไรลงดีวะ วันนี้มิลาดเหรอหัวไข่ มิลาด6
เนี่ยพีแตก
มิลาด6กำลังตามไป ปั๊มสายยายยังไม่สองก็กูยังไม่ได้โลมันจะสองได้ไงไรเฮีย คุณเห็นผมโลแล้วเหรอครับผมไม่โลจะไปสองไงล่ะครับพี่มี3 CC หลอด ที่ผมอยากได้สายยา2ดาวเนี่ยผมจะมาเปลี่ยนไอเทมตรงนี้นะอยากให้ตากิวมันเด้งออกเอาไปใส่โซลกาแทนฮารอน2 บาท บาทไอ้เหี้ยบาทสองดาว
เอ้ยกูไม่ขึ้นเวลแล้วไอ้เหี้ยเจอตัวอย่างเยอะกูตังค์หมดเพราะกูต้องซื้อตัวเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนะ ผมได้ตัวหนึ่งโอเคกูได้อีกหนึ่งเลี้ยวนะครับ
ไปไหนไปไหนไปไหนโอชิน
<laughs> รอเฮียเลยล่ะเดี๋ยวรอก่อนรอตังค์ก่อน สายย่าไม่สองอ่ะหมดหน้าที่มึงแล้วนะไอ้สัตว์กูล็อก
ดิฟเลยอ่ะ
ก่อน มึงไม่สองมึงก็ไปคนหนึ่งก็สองดาวทั้งบอร์ดแล้วขึ้น9มาแป๊บเดียวบาทกูสองดาวแล้ว
ทุกคนมีบาทมีกูไม่มีบาท
ไปกัน Obsidian Cable
ในนี้ละพี่ top four ละ
ครับผมเหรอโอเคโอเค ไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ซื้อเครื่องทำชิป
เชี่ยพอเลือดอ่ะผมบอกเลยนะ กูเนี่ย <laughs> กูเนี่ย
<laughs> เอามันก็มีสองเทคนิคไงปะโถ
ไม่ชนะใครแล้วอ่ะ ฮะ
มันก็มีสองเทคนิคไงเลือดเราเยอะเราก็ชิวๆไง
เนี่ยแม่งไม่ชนะใครแล้วอีกคนก็โอชินสองก็คืออีกคนอื่นแม่ง over ไปหมดแล้วมีกูเนี่ยอะไรก็ไม่ ชิโลหาสามดาวแม่งไอ้ยี่
เอ้าผมนึกว่าผมจะเจอไพ่
อ้าวมันไม่ขึ้นกากบาท
ขึ้นสองคนไง
อ๋อผมไม่ได้ดู
ก็เลยอุดดู
เพราะผม รู้ว่าผมสู้ใครไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะดูทำไมแล้วอะ
โอ้ โอ้ เชี่ยนักเยี่ยวที่แท้จริง โอ้ ไม่อยากเอาออนแทนจริงออนต้องแทนเอาไม่ออนแทนนี่ ได้มือละสึม
กูสู้ไม่ได้แล้วมึงไม่ย้ายที่ด้วยมึงจะดูมึงจะยิงเหี้ยอะไรยิงเถอะไอ้สัส กูจำได้คือกูโลสามดาวสู้แม่ง
ไป เฮ้ยทำไมมันไม่ฮิวเลยอ่ะ
จากอะไรฮิวจาก
ทำไมเอาชินผมไม่ฮิวเลยอ่ะ เฮียโอ้สองดาวไปสองดาวสู้ไงวะ
พี่โดนตัดฮิวเปล่า
เอาชินที่เป็นสมาพัน6เลยนะเว้ย
แต่พี่โดนตัดฮิวไง
เฮ้ย
มันมี weak spot พี่
มีหลอดอีกอันหนึ่งโว้ยแม่งไม่หิวเลยสัตว์แคสไปไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลย เฮ้ย บึ้ม
ดุบดิดุบ
ไม่มี เฮ้ยซีหลอดผมเยอะดีเว้ย <laughs> ซีหลอดกูมีเป็นล้านอัน ไอ้เหี้ยละเอาชิ้นหนึ่งกับสองสู้ไงอ่ะ อ้า อ้า เฮ้ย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 ได้เว้ย ได้ปะ อ้ามันแคสอ่ะ อ้า โอ้ย
พี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไอ้เชี่ย
ถ้าสองดาวผมว่าชนะ
ก็ถ้าสองดาวกูก็ชนะ
ใช่ใช่ถ้าสองดาวชนะ
ปล่อยครับทำอะไรไม่ได้ยี่คนนั้นเอ้ยมันเลือดร้อยช่วยด้วย มันเลื่อนร้อยแล้วมันมีโสลกะไอ้ควายเอ้ย
เอาแล้ว
Don't have a picture
execute 3คน
Don't have a picture นะครับ
ไม่แต่พี่ มีไอ้นี่เยอะ CC Lord เยอะ ก็มันถ้ามัน execute ตัว CC Lord ก็คือแม่งดวงดีลงโอชินมึงก็แพ้พี่มึงก็แพ้แค่นั้นแหละ
<laughs> เอามาดูแคสแรกโซกะ
ดูเลือดอะดูเลือดไม่ลดไม่ลดเนี่ยไม่โดนไม่โดน
ปัก ไม่โดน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 
แต่ตัวปลอมนะ <laughs> แต่นี่ตัวปลอมนะอาจจะวัดอะไรไม่ได้
เออ เฮ้ยคนนั้นตายแล้ว ที่สองครับที่สองครับ เฮ้ยคนนั้นตายไอ้นี่คืนสล็อตเลย
เอาโอชินไง
เอาชินคืนสล็อต
ต้องโลหลังนี่ปะหลังเนี่ยแล้วโล
เย่อันนี้น่าจะได้ที่สองอ่ะอันนี้ไม่ไหวอ่ะอันนี้ value จัดเลย Assassin ไพแล้วก็ value ตัวฮับอ่ะ เขาจะมาหรือไม่นะครับ ต้องมาดิตัวเดียวเองมันจะยากอะไร ฟรีโลมาให้กูเลยเฮีย เขามีอะไรจะ3ดาวปะโซอี้เหรอ
โซอี้กับโซลกะโซลกะพี่ซื้อไปแล้ว
โซอี้ไงวะไม่โซกะเขา3ไม่ได้ โซอี้อะได้ตอนเนี้ยเฮียโซอี้วะโซอี้มันกำลังจะ3
ไงก็เหลือแค่ จริงต้องเป็นโซอี้กับไพ่ป่ะเราต้องหา
เออ
เยโอก็ได้
มาดูว่าโซกะแคสลงหัวกูเบาแค่นั้นแหละ ไม่โดนไว้ไม่โดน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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเห็นภาพอยู่
อุ้ยแรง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  ภาพมาภาพมา โอเคเขา execute เราไม่ได้แล้ว แต่เขากำลังจะ3ดาวโซอี้ตอนเนี้ย
ก็ซื้อดักไว้อย่างละ2ตัวทุกอันทุกตัว
เออ แล้วเขาหลุดเลยของเขารัวๆ
เน็ตไม่ดีมั้ง
ได้ตัวเดียวอ่ะโซอี้อ่ะโซอี้ตัวเดียวดักไม่ได้อ่ะมีไพ่โซอี้กับไพ่โซอี้ไพ่ยาโอะที่ผมต้องดักโอ้ยยากมากเลยวะ ตอนนี้โซลกาการันตีแล้วว่าเขา3ไม่ได้ตังค์เขาหมดยังอ่ะหมดแล้วนี่หว่าเอาไม่เหี้ยเหลือตั้ง20 บาท
แต่เขาหลุดอยู่ปะ เขาหลุดอยู่
น่าจะใช่ แค่แรงว่ะไอเอาชินแบ็คเคปอะไอออฟซิเดียนเคเวอร์ดูดิ
เจาะเกาะ
โอ้โหโอ้โห แคสเดียวอะ5 บาทมีกี่ตัวมี10 ตัวครับ ต้องดักอย่างละ2อะครับ มัน3ดาวได้คนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งได้1ดาว โซอี้โอเคโซอี้เขาไม่ 3ละ
เก็บไว้แล้ว
เหลือยาโอะเหลือยาโอะกับไพ่
ก็ยาโอะ ไพ่
อ๋อยาก <laughs> เหลือยาโอะกับไพ่ไพ่เขาใกล้ยังนี่หว่าไอ้เชี่ยยาโอะใกล้ละ
เอาได้ยาโอะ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 
โอ้ยยาโอะอีก2
ขายโซลกะไอ้นี่ยาโอแทนให้มันลูปให้มันลูป
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เขาหาโซลเขาข้างหลังเต็มใช่ป่ะเราต้องขายโซลกะแล้วเราก็ซื้อยาโอแทนพี่เชื่อผมตรงนี้ได้
โอเคตังค์เขาหมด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 
แม่พี่ต้องทำนะเว้ยเพราะรอบหน้าเขาจะมีตังค์
เออ ก็รอบนี้เราก็ขายแล้วก็โลเลยป่ะเพราะยาโอะขาดตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะโซลกะเขาไม่ได้หาเขาเต็มเบนแล้ว ต้องเจอยาโอ2ตัว
ไม่เจอว่ะไม่เจอเฮีย ไม่เจอครับถ้ารอบหน้าเขาฟรีโลมาผมก็เรียบร้อยไป มังกรล่องนภา ยาโอมีในเม้นมีในนี้ปะเนี่ย ไม่มี
หยิบตัวแพงไปขาย
เฮ้ยนึกว่าเขาจะหยิบเซฟเฟอร์แต่เมื่อกี้จะเล็งเซฟเฟอร์เขาไม่ได้หยิบ
ก็เก็บตัวอีไปก่อนเพราะตัวอีเขาหาไม่เจอเรามีสองตัว ยาโอยาโอยาโอ
ไม่เจอทั้งหมดแล้วไม่เจอไม่เจอ
เขาโลอยู่เขาโลอยู่โซอี้เขาไม่เจอแน่ๆเขาหาโซอี้กับยาโอ
พี่ไม่เจอพี่ไม่เจอ
ต้องภาวนาเขาไม่เจอยาโอแค่นั้นเอง
เหลือแค่ยาโอะที่เขาจะต้องเจอ แล้วแม่งยื้อได้อย่างนาน
นี่อันนี้เป็นการลงเนี่ยนี่ลงแข่งวะเนี่ยเฮียดักกับดักกับดักจัดอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือขายเขาไม่เลือกตัวอากาศก็คือขายทิ้ง คือมึงไม่ซื้ออยู่แล้วก็ขายทิ้งเลย
อันนี้เล่นแบบแข่งไอ้สัตว์กูบอกเลย
เล่นแบบ for win อะ for first place อะ
เออ มาดิ มาดิ โซอี้คุณไม่สามแล้วเพื่อนคุณเหลือโอเพื่อน โอ
จริงมันต้องขายโซอี้เว้ยถ้าเขารู้นะเขาต้องขายโซอี้
โอ เฮ้ยเงียบๆเงียบๆเดี๋ยวเขารู้
เอาไม่ถ้า
<laughs> เฮ้ยเจอโออ่ะไข่ไพ่เหรอหรือไข่โซอี้
ขายไพ่ขายไพ่ โซอี้อย่าพึ่งโซอี้อย่าพึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่ เอาโซอี้เขาใกล้อยู่นี่หว่า
ใช่ใช่โซอี้อย่าพึ่ง
โซอี้เขาขาดตัวเดียวนี่หว่าถ้าเราขายหนึ่งแล้วเขาเจอจบเลย
แล้วมีตัว ใช่ใช่
โซอี้เขาขาดหนึ่งเว้ย
เขาผมว่าเขาหาสองตัวนั่นแหละเขาเริ่มขายเขาขายเฮ้ยเขาขายบอร์ดนี่ว่าเรียบร้อย
อ้าวไอสัตว์เอ้ย
ขายบอร์ดพี่ โอเคทางนี้ก็โอเคเฮ้ยแต่เราซีซีล็อตเยอะพี่
เออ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 ซีรอตเยอะซีรอตเยอะ
ชนะได้อยู่ แคนเราถ้าเหลือสักสองคนอะยังไงก็ตายผมบอกเลย เสียเวลาอยู่ซีซีล็อตอะ
อย่า อย่าพ่อหนุ่ม
ไล่รอบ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 ตอนคนน้อย ไล่รอบตอนคนน้อยมานาเขาไม่เต็มเราจะโดนเขาจะตายไม่ได้
อย่า เออ
โอ้ยไม่ตายเหลือหน่อยหนึ่ง ไล่ทัน อุ้ย พี่ต้องไอ้นี่แล้วต้องไว้หน้าหลังอ่ะเอ้ยแบบไว้ห่างๆหน่อยซีซีเราต้องตายทีละคนตายพร้อมกันไม่ได้เชี่ยตีของทารอนทิ้งบ้าไอ้เหี้ยเผื่อได้ซีล็อตอีก
อืมอืมอืม เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นยโซอี้ผมขายไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ขายไม่ได้พี่ขายอี้ไม่ได้
ขายโซอี้ขายไม่ได้ครับโซอี้ห้ามขายโยขายได้โยขายได้
ขายยาโอได้พี่ขายยาโอขายบาทได้พี่ ดักตัวอื่นแทนเผื่อเขาจะซื้ออีก
โซอี้เราขายไม่ได้ครับขายปุ๊บเขาเจอเราไปอีกรอบ
แต่เขาขายโซอี้หมดแล้วปะหรือเขามีสองตัวอ๋อเขายังมีอยู่ในกระดานี
ม ครบขาดหนึ่งโซอี้ขาดหนึ่ง
ก็ขายไม่ได้ครับปล่อย ต้องตีของทารอนพี่ถ้าถามผมต้องตีของทารอน
ไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรเชี่ยไม่มีของแท้งด้วย ยื้ออยู่ดีออนยื้ออ่ะเอาทำให้ออน skill เร็วอ่ะ เอาบาทไอเนี่ยเออบาทไอ ชื่ออะไรวะเออเพื่อแบบแช่โดนจะได้แบบ ช็อตตายไปเลย
มา นี่แม่งแรงมากเลย แบบหมุนทีที่สามก็คือแทบจะ one shot ไปเลย โหอินเทเวชั่น
เออเคนตีไปเคนตีไปเคนเอา ทีได้กี่
นี่เป็นเทเวชั่นเมื่อกี้ ไม่ได้ว่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวว่ะ
เออ
เจ๊
แต่ถ้าเมื่อกี้พี่เจอยาโอสองตัวพี่ชนะ
ไม่เจอไง
ผมบอกเลยเจอยาโอสองตัวชนะแน่นอน
ไอ้ฝ่ายกำหมัดไอ้ตอนแรกหาอะไรหาไพ่กูซื้อไพ่ดักหาสวีกูซื้อสวีดัก
หาโซลกะกูซื้อโซลกะดักแล้วก็ขายทิ้งตอนแม่งเลิกหา
เออ
<laughs> ที่เล่สัตว์
กูดักทุกทางอ่ะ for the first page อ่ะดักในดักในดักในดักไปเรื่อยอ่ะ
อันเนี้ยคือถ้าแบบเป็นรูปแบบแข่งแม่งคือจะเดือดมากเลยเว้ย
ต้องทำแต่ต้องทำนะผมบอกเลยถ้าคุณอยากชนะคุณต้องทำจริงๆคุณจะต้องทำ
ใช่ใช่ถ้าอยากชนะจริงๆนะ แล้วแบบสมมติเกมท้ายแต้มตัดสินอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบสองคนเนี้ยเป็นแบบแต้มตันอะแล้วก็แบบ
ไม่ เออ
<laughs>
Let's go, let's move, side to side, let's go. Let's go, let's move.